กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม ที่พระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาจัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม ทั่วทั้งประเทศ โดยในส่วนกลางร่วมกับวัดบวรนิเวศวิหาร จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศล ในวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรญาณโสภณ เจ้าคณะภาค 8 ธรรมยุต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางยุติกา อิสรางกูร ณ อยุธยา รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมนายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้คณะผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมการศาสนา ตลอดจนประชาชนเข้าร่วมในพิธี เจริญพระพุทธมนต์ สดับปกรณ์ สำหรับส่วนภูมิภาคได้สนับสนุนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ ดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เช่นเดียวกับส่วนกลาง และจัดกิจกรรมตามวันเวลาและสถานที่ตามความเหมาะสมในพื้นที่ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระองค์